วัดหายโศกเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหายโศก ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ เมื่อขับรถเข้ามาเราจะเห็นได้ว่าภายในบริเวณวัดกว้างขวาง แต่ก็มีความเงียบสงบมาก วัดหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เป็นวัดที่สร้างจากแรงศรัทธาชาวบ้านในชุมชน โดยวัดได้ใช้เวลาสร้างกว่า สิบ ปี เนื่องจากค่อยๆสะสมเงินบริจาคจากแรงศรัทธาของคนในชุมชน มาต่อเติมวิหารเรื่อยมาจนเสร็จสิ้น และสวยงามน่าเลื่อมใสอย่างที่เรากำลังได้เห็นอยู่นี้ ก่อนที่เราจะไปขอพรเปิดขุมทรัพย์ และเสริมสิริมงคลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันโด่งดังต่างๆของวัดหายโศกแห่งนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปสักการะพระประธานในพระอุโบสถกันก่อนนะคะ เดินเข้าไปในส่วนแรกของด้านล่างพระอุโบสถ จะมีตู้รับบริจาคเพื่อบูชาดอกไม้ธูปเทียน และชุดเสริมดวงต่างๆค่ะ ออกมาจากพระอุโบสถชั้นหนึ่ง เราจะเห็นองค์พญาครุฑยืนเด่นเป็นสง่า และดูน่าเกรงขามตั้งอยู่หน้าพระอุโบสถ นามว่าพญาครุฑปรเมศวร พญาครุฑองค์ใหญ่หนึ่งเดียวในจังหวัดอุดรธานี
องค์พญาเจ้าเวหา ฤทธิ์ที่กล้านามคุโธ
ผู้ที่มีความศรัทธาต่อพญาครุฑและผู้คนจากทั่วสารทิศ ต่างก็อยากมาขอพรเปิดขุมทรัพย์กับพญาครุฑปรเมศวรกันให้ได้สักครั้งในชีวิต โดยผู้คนเชื่อกันว่า องค์พญาครุฑปรเมศวรจะช่วยประทานพรเรื่องการงาน การเงินและโชคลาภ มีความเชื่อว่าท่านเป็นพญาครุฑที่ร่ำรวยมาก ซึ่งอยู่ในลำดับที่หกในเก้ามหาเศรษฐีมีร่างกายเป็นไพลิน และยังมีนามอีกนามหนึ่งว่า มหาราชเปิดขุมทรัพย์ โดยก่อนที่จะสร้างพญาครุฑปรเมศวรขึ้นมา พระครูสันติธีราภรณ์ได้นิมิตเห็นว่า มีพญานกตัวใหญ่บินมาเกาะที่วัด ลักษณะของนกมีหน้าตาที่ดุดัน ร่างกายกำยำและน่าเกรงขาม เดินไปทางด้านข้างของพระอุโบสถเราจะเจอพระพุทธรูปและรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย โดยเฉพาะท้าวเวสสุวรรณที่ผู้คนนิยมมาขอพรกันมาก ต่อไปเราจะพาทุกคนขึ้นไปสักการะพระประธานที่อยู่บนพระอุโบสถชั้นสองนะคะ พระอุโบสถและเสนาสนะต่างๆของวัดหายโศก สร้างด้วยศิลาแลงคล้ายกับปราสาทขอมโบราณ มีความเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามและโดดเด่นมากภายในพระอุโบสถชั้นสองนี้ ประดิษฐานพระประธานอันมีนามว่า พระพุทธรัชมงคลธรรมบดี หากใครกำลังวางแผนที่จะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จังหวัดอุดรธานีแล้ว อำเภอหนองหานก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีพุทธสถานมากมาย ให้เราได้กราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล